ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my exam vlog นะคะ เย้ ก็คือเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเป็นเพื่อนอ่านหนังสือให้กับทุกคนกัน ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณน่าจะแบบเอ่อเกือบเดือนแล้ว เพราะว่าช่วงนี้แบบอยากเต็มที่มุ่งมั่นกับการแบบสอบมากๆ อยากทำคะแนนให้ได้แบบดีๆนะคะ คือเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้คิมจะมาเป็นเพื่อนทุกคนอ่านหนังสือกัน เชื่อว่าแบบหลายๆคนอาจจะแบบหมดไฟหรือเปล่า เพราะว่าคิมเองก็ เหมือนอ่อมๆอ่ะช่วงนี้รู้สึกหมดไฟเหมือนกันก็เลยเดี๋ยวมาทำคลิปอ่านหนังสือเป็นเพื่อนทุกคนกัน คิมจะ plan ไว้เลยภายในหนึ่งเดือนว่าเราอ่ะจะอ่านวิชาไหนวันไหนบ้างแล้วก็จำนวนทั้งหมดกี่วัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแบบเอ่อตารางสอบแล้วก็ความยากง่ายของแต่ละวิชานะคะ แล้วก็จะมีแบบในอาทิตย์นั้นเราก็จะมีหนึ่งวันที่เป็นวันให้เราแบบเคลียร์งานเคลียร์การบ้านหรือว่าอะไรที่แบบเราอยากทำภายในแบบวันนั้น ซึ่งการทำตารางแบบนี้คิมรู้สึกว่ามันดีตรงที่เราสามารถรู้ได้เลยว่าวิชาไหนบ้างที่เราจะทำเราจะอ่านให้เสร็จได้กี่วันอ่านเสร็จภายในวันไหนแล้วในแต่ละวันอะถ้าเกิดว่าเราแบบอ่านอ่านแบบว่าถึงจุดที่เราแบบโอเคแล้วแบบเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วอะเราก็จะได้มีเวลาแบบว่าให้ตัวเองแบบพักผ่อนอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคิมเป็นคนที่ชอบจดสรุปใส่กระดาษนะคะซึ่งถ้าเป็นไปได้อะถ้าถ้าแบบปีไหนหรือเทอมไหนงานมันไม่ได้เยอะมากอะเราก็จะจดสรุปให้ทันภายในแบบวีคก่อนสอบเลยมันก็จะช่วยให้เราแบบ เอ่อตอนสอบเนี้ยเราก็จะแค่จำมาตราหรือว่าฝึกทำข้อสอบหรืออะไรแบบนี้ lecture note ได้เพิ่มเติมอะไรที่เราแบบรู้สึกว่ายังไม่แม่นนะคะก็จะรู้สึกสบายใจเพราะว่าเราได้อ่านทุกอย่างเสร็จก่อนสอบแล้วเหลือแค่แบบไปทวนทวนเนื้อหาแบบช่วงสัปดาห์สอบอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็อาจจะมีลืมได้บ้างทุกคนเพราะว่าก็ เหมือนเราก็เรียนหลายวิชาใช่ปะถ้าถ้าเกิดว่าเออเหมือนทุกครั้งที่ก่อนสอบเงี้ยคิมก็ต้องกลับมาอ่านมาอ่านที่เราแบบโน้ตไว้แบบซ้ำเหมือนกันเพราะว่ามันก็อาจจะแบบมีลืมได้บ้าง ขอเติมพลังก่อน คือ พรุ่งนี้นะคะเรามีสอบหนึ่งตัว แล้วก็วันนี้คิมจะอ่านสองวิชา วิชาที่สอบพรุ่งนี้เป็นวิชาอาชญาวิทยานะคะ เป็นข้อสอบแบบบรรยาย คือคิมก็ไม่แน่ใจว่า อาจารย์จะออกแบบบรรยายแบบว่าให้เราบรรยายใช้ความจำหรือว่าบรรยายแบบเชิงวิเคราะห์กับแบบประเด็นเนื้อหาที่มีอันนี้ก็แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่เคย ไม่เคยเรียนแบบวิชาแบบแนวๆนี้อะไรเงี้ยอืม
Every minute slipping by, even when I close my eyes. Ruthless, I know. You might even wonder why I go M I A sometimes. I can't deny.
ช่วงนี้รู้สึกแบบไม่ค่อยมีสมาธินะคะ ก็เลยเดี๋ยวมาอ่านหนังสือที่คาเฟ่กัน คือพวกนี้เราแบบมีสอบอีกวิชาหนึ่งแต่ว่า วันนี้เดี๋ยวจะมาอ่านอีกวิชาหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยววิชาที่แบบสอบพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยอ่านตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งวิชาที่คิมจะเอามาอ่านวันนี้มันเป็นแบบสอบแบบว่าเอ่อ open book สามารถแบบเอาแบบพวก paper เข้าไปได้ เราแบบพิมพ์มาแล้วนี่ วิชาที่มันเป็น open book แบบเนี้ยมันจะค่อนข้างยากเลยทุกคน แต่ว่าก็อุ่นใจที่แบบมันมีสามารถแบบจดอะไรเข้าไปได้นะคะ ซึ่ง เอาจริงคิมมาอ่านไปบ้างแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ มันจำเป็นจริงๆอ่ะมีประมาณแบบสองแผ่น แต่ว่าด้วยความแบบกลัวแบบไม่อุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบปริ้นไปเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านวิชานี้กันทุกคน
Try to hold on to the things I can't keep. Through my fingers, I was losing control. Took a couple months till you knocked on my door. Sat by the sea while the waves fell asleep. Didn't even know what I should've let go. Thought I lost my way, but now I am sure. If I spend all my days searching for gold, I would be running out of time to see all your beauty and beyond. So instead I'll sing this song. Time and time again I'll go back to my reality. Foolish, I know, but you always keep a figment of my mind.
Guiding me back ashore in my darkest days. Try to hold on to the things I can't keep. Slipping through my fingers, I was losing control. Yeah, took a couple months till you knocked on my door. Sat by the sea while the waves fell asleep. Didn't even know what I should've let go. Thought I knew the way and I knew it for sure. If I spend all my days searching for gold, I would be running out of time to see all your beauty and beyond. So instead,
นี่ก็คือเดี๋ยวเราจะอ่านทวนเสร็จแล้วเราก็จะจำแค่นี้กันก็ได้ คือที่เราสรุปไปแล้วนะคะ คือพวกนี้มันจะแบบสอบแล้วใช่ไหม คิมก็ไม่ได้อ่านอะไรมากมายนะคะ คืนนี้ก็น่าจะแบบจำซะส่วนใหญ่มากกว่า แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะจำเพิ่ม ซึ่งวิชานี้มันน่าจะเป็นวิชาที่แบบว่าเกี่ยวกับการบรรยายอะไรอย่างนี้ ซึ่งคิมหาข้อสอบแล้วมันไม่มีเลยทุกคน นั่นแหละเราค่อนข้างแบบเครียดนะคะ ซึ่งแบบถ้าเป็นวิชาบรรยายอย่างเงี้ยคิมก็จะเน้นไปที่การจำแบบทางหน้า แล้วก็เน้นแบบถ้าแบบใครที่แบบจำเป็นแผ่นแล้วกลัวมันลืมสับสนเขียนไม่ได้คิมแนะนำให้จำเป็นแบบว่าหัวข้ออันเนี้ยแล้วมันจะนึกเนื้อหาข้างในหัวข้อออก คือคิมทำแบบนั้น เพราะว่าคิมไม่สามารถที่แบบว่าทำความเข้าใจแล้วก็ไปเขียนแบบว่าทั้งหมดได้อะทุกคน เพราะว่ามันจะมีแบบบางประเด็นที่เราอาจจะลืมแล้วก็นึกไม่ถึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคิมอะจำเป็นแบบหัวข้อเป็น topic ใหญ่ๆไปอะคิมก็จะแบบนั่งไล่ประเด็นได้อะไรเงี้ย แต่คือเราไม่สามารถอ่านผ่านๆทำความเข้าใจได้นะ คิมแบบไม่ไม่มีความสามารถทางด้านนั้น คิมได้แค่ต้องจำ <laughs> ไปเพื่อไปเขียนนะคะ โอเค เดี๋ยวคืนนี้ก็จำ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 พรุ่งนี้อะสอบประมาณบ่ายสามครึ่ง มันเป็นการสอบนอกตารางนะคะ วิชาแรกเลยคือ Oh my god
Every minute slipping by, even when I close my eyes, ruthless I know. You might even wonder why I go M I A sometimes. I can't deny.
Try to hold on to the things I can't keep. Slipping through my fingers, I was losing control. Took a couple months till you knocked on my door. Sat by the sea while the waves fell asleep. Didn't know what I should've let go. Thought I lost my way, but now I am sure. If I spend all my days searching for gold.
โดยกำเนิดก็คือเขาบอกว่าทฤษฎีโดยกำเนิดเนี่ยอาชญากรมักจะมีรูปร่างที่ผิดปกติไปตั้งแต่เกิดก็คือมีทั้งหมดห้าลักษณะด้วยกันเราก็บอกว่าหนึ่งจะมีหน้าผากสั้นเอ้ยหน้าผากต่ำหน้าหน้าผากต่ำวงหน้าผิดส่วนสองก็คือ กรามกว้างขากระไตขากรรไกรใหญ่ก็อะไรอีกสักอย่าง something สี่ก็คือสี่ก็คือ
It's not easy to say what's on my mind. So lately I've been losing track of time. I've been doing this right, doing this right. Yeah. In my mind for days, can't stop, won't stop, vision like a haze, beating up with a shame. At a loss of words, what to say, so I just gotta pick up the pace. Only one in the race, well, I gotta save face, so I gotta stop the chase. Confidence misplaced, ignorance my taste, no lie. I'm getting sick of being average, can't be a bare minimum, it's tragic.
เดี๋ยวจะมาแชร์ trick การอ่านหนังสือฉบับของคิมนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าคิมไม่ได้ได้ A ทุกตัวนะคะ ทุกคนเน้นทำความเข้าใจแล้วก็เอาตัวรอดในการสอบ แล้วก็เทคนิคนี้อาจจะใช้ไม่ได้สำหรับทุกคน แต่ว่าก็หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนสามารถแบบเอาไป adapt ใช้สำหรับแบบการอ่านหนังสือของตัวเองได้ ซึ่งข้อแรกเลยที่คิมทำนะคะ คิมจะเริ่มจากการดูว่าวิชาเนี้ยขอบเขตเนื้อหาการสอนเนี่ยประมาณไหน แล้วก็ไปดูข้อสอบว่าเขาเน้นไปที่มาตราอะไรนะคะ มันจะทำให้เราอะรู้แบบ scope แคบๆว่าเราควรเอ่อเน้นไปที่หัวเรื่องหัวข้อหรือว่ามาตราไหนอะไรเงี้ย จะทำให้เราประหยัดเวลาในการอ่านด้วย จะได้ไม่ต้องแบบเอออ่านแบบเยอะอะไรเงี้ย ข้อสองก็คือก็อ่านภาพรวมทั้งหมดแบบตามสไลด์อาจารย์หรือว่าตามหนังสือที่เราแบบ list ไว้แล้วว่าเราจะอ่านมาตราไหนบ้างเรื่องไหนบ้าง แล้วก็ไฮไลท์ไว้ด้วย อาจจะมีแบบบางส่วนที่เราไม่เข้าใจคิมก็จะแบบไป search อินเทอร์เน็ตหรือว่าอ่านหนังสือแล้วมันไม่เข้าใจจริงคิมก็จะไปดูคลิปใน YouTube นะคะ จะมีแบบว่าคลิปสอนบางวิชาอะไรเงี้ย อันที่สามคือ คิมจะจดสรุป take note ส่วนที่แบบเราไฮไลท์ไว้ ขั้นตอนเนี้ยมันจะเป็นขั้นตอนที่คิมรู้สึกว่าคิมเห็นภาพในการอ่านหนังสือ แล้วก็สามารถพูดได้จริงๆว่าโอเค เราได้อ่านหนังสือแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดคิมแบบไม่จดสรุปอะมันจะไม่เกิดภาพในหัว คิมจะรู้สึกว่าเหมือนคิมไม่ได้อ่านหนังสืออะทุกคน ขั้นตอนที่สี่นะคะคิมจะเมื่อคิมเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยคิมก็จะมาเริ่มจำมาตราจำตัวบท หรือว่าถ้าเป็นวิชาบรรยายคิมก็จะอ่านแบบคิมจะจดไว้แบบอย่างวิชาเนี้ยมันเป็นแบบน่าจะบรรยายอะคิมไม่มั่นใจว่ามันมีวิเคราะห์ด้วยไหมสำหรับข้อสอบอันนี้ แล้วก็มีแบบบรรยายคิมก็จะจดแบบสรุปไว้ แล้วก็มาจำนะคะ คือเอาจริงๆคิมขอสารภาพเลยว่าคิมจำไปคิมไม่สามารถแบบ อ่านภาพรวมแล้วก็แบบว่าไปบรรยายได้ แต่ว่าอาจจะจำไปไม่ได้ทั้งหมดเน้นจำแบบ topic อะไรเงี้ยแล้วก็ไปเขียนเอา ขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนสุดท้ายก็คือ จะรู้สึกว่าสบายใจมากๆ ถ้าเกิดว่าได้ทำมันก็คือการลองทำข้อสอบอ่านข้อสอบเก่าอะไรเงี้ยทุกคน เอ่อมันจะช่วยให้เราแบบว่าประหยัดเวลาในการเขียนตอบข้อสอบด้วย แล้วก็ เหมือนเรียงลำดับเหตุการณ์ได้เร็วขึ้นกระชับขึ้น แล้วก็รู้ว่าเราควรแบบเอ่ออะไรเรียงมาก่อนมาหลัง ถ้าเกิดว่าเวลามันไม่ทันจริงๆคิมก็จะอ่านอ่านแบบอ่านข้อสอบอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามันยังพอมีเวลาคิมก็จะทำข้อสอบไปเลย มันจะช่วยให้เวลาเราอยู่ในห้องสอบมันจะนึกออกว่า เออ เห็นโจทย์ประมาณเนี้ย มาตราเนี้ยมันเด้งขึ้นมาในหัว มันก็จะแบบประหยัดเวลามากๆอะไร ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ หวังว่าเราจะแบบมาเป็นเพื่อนอ่านหนังสือสอบให้กับทุกคนนะคะ อืมเอาจริงๆคือคิมยังจำไม่ได้ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสอบตอนแบบช่วงแบบเย็นๆ เดี๋ยวเราจะมีเวลาได้จำอยู่ โอเค
Days feel lazy, which days it may be. I've been slacking off. What's so wrong? Days feel like daydreams, why my memory hazy? Where'd it go so wrong? Where'd it go?
คือทุกคนอาจจะคิดว่าจบคลิปแล้วใช่ปะแต่ไม่ คือเราพาทุกคนมาวันสอบด้วย แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่กับเพื่อน บ๊ายบายหน่อยได้ไหม เดี๋ยวจะแพนกล้องไป จัน ไปกันต่อ <laughs> ก็คือจริงๆวันนี้จะต้องแบบเป็นวันสอบวันสุดท้าย แต่ว่าเมื่อวานน้ำท่วมนะคะ ทุกคน เราก็เลยเลื่อนการสอบของเมื่อวานเนี่ยไปแบบอีกประมาณแบบสี่ห้าวันเลยมั้ง ก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันสอบวันสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนมาดูบรรยากาศกัน วันนี้คือสอบหลักวิชาชีพเป็นข้อสอบบรรยาย ทุกคนพร้อมไหม <laughs> ไม่มีใครพร้อมทั้งนั้นทุกคน เออ นั่นแหละ แต่ว่าคือเราอะขี้เกียจอ่านแล้วก็เลยแบบปล่อยมันไป เดี๋ยวค่อยไปแถเอาในห้องนะคะ คือเวลาที่อาจารย์ให้น้อยมาก ถ้าอาจารย์อ่านลายมือดูได้ก็แล้วแต่เลย อ่ะ อันนี้ก็คือแบบถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ถนัดข้อสอบบรรยายเหมือนเราก็แนะนำให้เขียนใส่กระดาษแล้วก็ จำ จำเท่านั้นทุกคน แล้วมันอาจจะแบบจำไม่ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีอะไรไปเขียนให้อาจารย์อ่าน ขอ footage เอาลง YouTube นะ ได้ สู้ๆนะเพื่อนๆบอกสู้ๆรอบที่ร้านแล้วเนี่ย
เป็นกำลังใจ
เดี๋ยวเรามารอดูหลังสอบเสร็จกันนะทุกคน เดี๋ยวเราไปสอบก่อน
พี่ใช้เวลา สามสิบนาทีเจอกัน
Days feel lazy, which days it may be.
จัดไป
I've been slacking off. What's so wrong? Days feel like daydreams, why my memory hazy?